นปุ๊บ ถ้าถือจะกลาย ว่า เราก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องดีสแนซีนะครับ เอ่อเราก็จะ พาไปเอาดาบ เอ่อ ดาบทองคาตานะแบบนี้เลยนะ แต่ต้อง donate ก่อนนะ เอ่อสองร้อยห้าสิบ Robux นะ เพราะว่าถ้าไม่ donate ประตูตรงนี้มันจะไม่เปิดนะครับ ประตูใกล้ๆเลย ถ้าแบบหลายคนสงสัยว่าไอ้ทำไมประตูมันถึงไม่เปิดอันตรงเนี้ย ของผมมันเปิดนะ แต่ของคนอื่นอาจจะไม่เปิดเพราะว่ายังไม่ donate นะ ถ้ามันไม่เปิดมันจะเข้าไปไม่ได้นะ แบบมันจะติด มันจะติดประมาณเนี้ย จะติดแบบติดแบบติดเลยอะ แต่ประตูมันจะปิดนะ ของผมมันจะเป็นประตูเปิด เปิดเพราะว่า donate แล้วไง donate ก็จะได้ดาบทองประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็มาเอาตรงนี้นะ แต่จะแบบมาบอกก่อนว่าเอายังไงอะ ก็เงินก็กลับไป spawn ก่อนละกัน ถามว่าดาบทองมันมีดีอะไรก็ ก็ดาบคาตานะปกตินี่แหละ แต่แค่แบบมันถือไม่ได้นะ ถ้าถือมันเท่ มันจะถือแบบง้างแขนอย่างนี้ อ่ะ แล้วกลับไป spawn ก่อน อุ้ย ดูเขาแต่งตัวเอาวะมาเบสบอล <laughs> แล้ว setting เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากเลย เดี๋ยวเราเกือบจะขับไปดูละ อ่ะ อ่า ถามว่า donate ยังไงก็ donate ตรงนี้นะ สองร้อยห้าสิบ Robux อ่า donate แล้วก็รีเกมเข้าใหม่ น่า น่าจะต้องรีเกมเข้าใหม่แหละ อ่า ถามว่าแบบสมมติบางคนมาดูตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมีบอกว่า Golden Katana อ่ะแบบนะว่า Golden Katana นี่ Golden Katana นี่ มันจะบอกว่าใน map มันจะเขียนว่ามีคำว่า map map นี่แหละตามสักอันหนึ่งนี่แหละ Saber คือปิดการขายไปแล้ว คาตานะ อ่ะ ถ้าถ้าสมมติแบบไม่ไม่มีไม่มีเงิน donate อะไรอย่างงี้ก็ ก็เนี่ยสิบสิบ M สิบ M อ่า ทวนนะ ก็จะมันก็จะมีสีทองทองไปเนี่ย มันก็เท่อ่ะสิบ M คาตานะก็จะเป็นประมาณนี้ โอนซอส อ่ะโอนซอส ผมว่าผมใช้โอนซอสดีกว่า เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน มีซ่อม ก็จะมีพวกนี้ แต่อันนี้น่าจะ อันนี้ไม่มีแน่นอน อันนี้ต้องเป็นพวกแอดมินนะ
Okay.
มาเกาะอะไรตรงนี้ เอาอ่า อ่า บางคนอาจจะสงสัยว่าเอาดาบทองยังไงอะตอนแรกมันจะเป็นดาบนี้ เราจะไม่สามารถกดรับได้จากร้านค้าตรงนั้น แล้วก็เข้าเซิร์ฟมา เอ้ย เข้า map มาเลย เข้ามาในเนี้ย อู้อู้ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่ อ่ะ มันจะเข้าได้สองทางนะ ลืมบอกว่ามันจะเข้าได้สองทาง มันก็จะเดินมาเรื่อยๆเลยอะ แล้วเข้า แล้วก็เข้าตรงนี้ได้นะ แล้วเข้าตรงนี้ได้ปุ๊บนี่ แล้วมากด E ตรงนี้นะ ทำไมกดไม่ได้วะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละ ทำไมมันกด E ไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรวะ ขอไปแก้แป๊บนึง คือเราต้องเอ่ออะไรนะ เราต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นแบบว่าคาตานะ สิบ M สิบ M ไม่ก็ ไม่ก็ไอ้นี่คาตานะธรรมดานะครับ เพราะถ้าจะเป็นโอนซอน่าจะไม่ได้ น่าจะต้องทำให้เป็นรูปร่างแบบ รูปร่างคาตานะแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้จะเป็น สิบ M คาตานะปอกดาบมันจะสวยมาก มันก็จะมี มันก็เป็นดาบ มันก็ทองทองนั่นแหละ แต่มันแบบไม่ได้ทองเหลืองขนาดนั้นนะ คนนี้น่าจะเล่นไม่เป็น อุ้ยมาเกิดไกลด้วย โอ้เกิดไกลเดี๋ยว ต้องวิ่งลัดไปอ่ะในถ้ำถ้ามันจะมีทางลัดอยู่นะในถ้ำมันจะเดินเร็วกว่าอ้อมนะ นี่เราก็เดินมาตรงนี้ แค่นั้นได้ละ แต่ถ้าถามว่าโผล่ตรงนี้ไปโดเนทตรงนี้ตรงนี้จะถึงเร็วกว่าเพราะว่ามันลอดตรงนี้ได้เห็นไหมเราชอตรงนี้มาได้ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปเลย คาตานะนะต้องเป็นคาตานะอย่าไปเอาโอนซอส lightsaber นี่ไง ทำไมกด E ไม่ได้วะ อันนี้งงน่าจะเป็นบั๊กนะผมขอรีเกมแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ทำการรีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ผมจะพาไปดูพี่คนนี้แหละที่ live stream ตอนแรกคลิปแรก live stream พี่คนนี้นะตอนนี้เขามีโซเป็นแปดพันละอืม อ่าผมก็นี่นะแล้วก็ ด่าเหมือนเดิมเลยเกิดใกล้ๆก็โชคดีหน่อยก็วิ่งมาเรื่อยๆเลยอ่ะก็จะกด E ได้เซิร์ฟเมื่อกี้น่าจะเป็นบั๊กครับเนี่ยพอพอมันก็จะมี delay ประมาณสองวิไม่ก็หนึ่งวินะปอกดาบไม่สวยนะแต่ถามว่าถือสวยไหมก็ใช้ได้นะสวยดี อ่าแต่ถ้าสมมุติอ่ามันมีทั้งอ่าทวนทองดาบทองนะผมจะจะพาไปดูกันลงมา วิธีลงให้มันไม่เสียเลือดนะให้เราเอาตัวชิดไว้เลยนะชิดไว้มันจะได้ไม่ต้องเสียเลือด วิธีลงอะไรอย่างงี้อ่ะแล้วก็มาเอาทวนนะ แล้วผมปรับเป็นอันนี้นะ สิบ เอ็ม อันนี้ แล้วก็จะไปเปลี่ยนได้นะแล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิมเลย ก็เหมือนแบบว่าเราแบบไปอันนี้นะไปพ่นสีมันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ปกติมันจะท่าถือแปลกๆใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนท่ามันอันนี้ซ่อมแสง อ่ะปกติท่าถือจะเป็นนี้นะพอเปลี่ยนปุ๊บ ท่าถือจะกลาย What
What the
ไม่ใช่ละเซิร์ฟมันหลอนละเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟหลอนละ ไม่ใช่เซิร์ฟมันหลอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเซิร์ฟเซิร์ฟมันหลอนแล้วไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเป็นงี้วะเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ โอ้ยรอเซิร์ฟ bug bug เกิน bug จังวะเดี๋ยวลองไปก่อน เออนี่นี่มันจะเป็นปอกดำๆสวยนะสวยสวยเลยก็จะเป็นดาบจะเป็นทองทองอย่างนี้นะถ้าถือก็จะกลายเป็นแบบทิ่มทิ่มอย่างนี้นะ กระบองกระบองเออลืมลืมให้ดูกระบองเลยกระบองก็จะเป็นแบบ มีตุ่มขึ้นมาแบบเป็นทองทองนะเออ มันก็จะถ้าถือก็จะแปลกๆนะอ่ะผมพาไปดูกระบอง แล้วกระบองไล่หวดแต่คงจะหวดพี่คนนี้เขาไม่หรอก แต่แต่ตาสามสิบเจ็ดน่าจะ น่าจะไม่เขาน่าจะไม่เล่นแบบจริงๆนะเขามานั่งเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ ลองดูนะ อุ้ย perfect block เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวอีก อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนทำ perfect block นะ perfect block ทำยังไงอ่ะผมก็จะมาสอน เออเราก็เดินทำไมตัวมันเป็นดำๆอย่างนี้วะ อืมอันนี้ก่อน นี่ก็เป็นกระบองนะกระบองอันนี้ฟรีนะที่มันจะมีหนามๆไม่รู้ฟรีหรือเปล่าจำไม่ได้ อันนี้แล้วก็มาเอาได้เห็นไหมนี่กระบองกลายเป็นสีดำ ถามว่าดาบดาบดาบทองเอ่อทวนทองกระบองทองอันไหนที่คิดว่าสวยสุดน่าจะเป็นกระบองกับทวนนะ เพราะว่าดาบมันปอกดาบมันไม่เท่ไงเวลาจะลงใช่ไหมเราก็จะลงแบบโดดอย่าอย่าโดดลงนะแล้วก็แบบทำอย่างนี้อะไต่ไต่ลงมามันก็จะแบบช้าหน่อยแต่มันไม่เจ็บ โอเคไปหาพี่เยอะไม่รู้อยู่นี่หรือเปล่ายังอยู่อยู่นะเพราะว่าคิวเขาเพิ่ม ใช่นี่ปะวะนี่ไง อุ้ยติด perfect block เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระบองขวดด้วยดิพี่ขวดได้ไง ตีไงล่ะ ขวดเลยหวดหวดเอ๊ะ เอางี้ไหมไอเดี๋ยวจะสอนทำ perfect block ในคลิปนี้เลยแล้วกันเพราะกระบองมาทำ perfect block ได้เนาะ เออผมก็จะมาสอนทำ perfect block นะ ไม่มาที่บ้านเลย perfect block ก็คือการที่เหมือนเราเล่น Minecraft อะแต่เราแบบ ใส่เกราะสะท้อนอะไรเงี้ยแต่เราแต่แต่แต่เราจะแบบต้องแบบใช้จังหวะในการทำสมมติคนนี้นะผมจะทำ perfect block ให้ดูนะ perfect block คือเขาตีมาแล้วเราบล็อกให้ทันถ้าเราบล็อกไว้ก่อนมันจะไม่เป็น perfect block ผมจะให้เขาตีนะ มาดิ เอ้าอันนี้ผมเผลอไปตีเขาก่อน อ่าเอ่อ perfect block ก็คือการเหมือนใช้ค้อนเออพูดพูดตามทำไมวะ เออมันก็จะเป็นการเราจะเสียเลือดน้อยกว่าเขาเขาจะเสียเลือดเยอะกว่าแล้วบล็อกเขาจะหายด้วย มันจะมันจะมันจะดีกว่าเตะทุกคนมันจะมันจะดีกว่าเตะ มันจะดีกว่าเตะด้วยนะ เอ่อ perfect block ก็จะเป็นการประมาณนั้นแหละครับ perfect block ก็จะแบบ เราเลือด เขาจะตีมาแต่ถ้าสมมุติเราบล็อกนะอ่ะสมสมมุติเราจะบล็อกนะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ผมว่าแม่แปลกๆมันน่าจะเป็นที่กระบองนะอันเนี้ย ที่แบบเออเขาเตะมามันก็น่าน่าจะเรียกว่า perfect block อะไรแต่มันจะสร้างความเสียหายทั้งคู่แบบเท่ากัน โอ้ อันนี้ตั้งใจเออ perfect block มันก็จะทำง่ายหน่อยนะเอ้ยไม่ง่ายดิมันจะทำยากสำหรับคนที่ใช้คาตานะแบบฝ่ายตรงข้ามใช้คาตานะ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามใช้ทวนหรือกระบองมันจะทำง่ายเพราะว่ามัน slow ไงมันตีช้า มันก็จะทำง่ายหน่อย เออ เดี๋ยว เอาไงดีวะ ตัดก่อนก็ได้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทำแบบเอ่อเทคนิคเล่นยังไงให้มันพลิ้วๆเลยแล้วกันนะอืม แบบเอ่อถ้าสมมุตินะเอ่อคอมไม่แรงหรืออะไรไม่แรงโน้ตบุ๊กไม่แรงเนี่ย ปรับกราฟิกต่ำไปเลยนะเพราะว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะสวยไปเนี่ยกราฟิกต่ำก็จะเป็นประมาณนี้นะอืม เอ่อผมก็จะปรับ frame เลย ปรับ frame frame rate มันก็จะตกหน่อยแต่ frame rate ตกตก ตกไปเหลือยี่สิบอันนั้นจะเล่นยากหน่อยนะแบบคนที่ frame rate ยี่สิบอะมันจะเล่นให้พลิ้วยากหน่อย แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะ frame rate ถ้าจะให้เล่นพลิ้วแบบ แบบขึ้นไปนะก็ประมาณสี่สิบบวกถึงจะเล่นพลิ้วนะสามสิบก็ได้แหละ อ่าวิธีเล่นให้พริ้วนะอันดับแรกเลยคือเราต้อง เอามาอันนี้อันนี้เริ่มจากคนนะผมใช้ตัวเอ่อผมใช้นิ้วกลางเดินนะ W ใช้นิ้วกลางเดิน แล้ว shift ผมใช้นิ้วก้อย แล้วถ้าจะกด control ผมเอานิ้วก้อยกดลงข้างล่าง มันกลายเป็น control shift lock อ่ะก็คือ control คือ shift lock อ่ะแล้วก็สมมติจะวิ่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆแบบเนี้ยอ่ะ ก็แบบเอาเอานิ้วก้อยกดลงใช่ไหมเอานิ้วก้อยกดลงมันก็จะกลายเป็น shift lock อย่างนี้นะ เอานิ้วก้อยกดลงก็กลายเป็น shift lock อย่างนี้ แล้วก็เวลาแบบจะถืออ่ะผมก็เอานิ้วเลยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้นิ้ว เปลี่ยนให้นิ้วชี้อ่ะมามามาเอาให้นิ้วชี้มากดตรง W แล้วก็เอานิ้วกลางไปกดเลขหนึ่งแล้วก็แล้วแล้วแล้วก็เปลี่ยนให้ ให้นิ้วกลางมากด W เหมือนเดิมอ่ะ ถ้าถามว่าการเก็บดาบเก็บยังไง ก็เหมือนเดิมนะถือมาแล้วก็เอานิ้วนางอ่ะเก็บก็คือกดตัว Q นั่นแหละกดตัว Q นิ้วเอาเอานิ้วนางเก็บเอ่อนิ้วกลางนิ้วกลางเรียกว่านิ้วนางเก็บอาวุธก็คือกดตัว Q อ่ะ ถามว่าถ้าเวลาจะกดท่าให้มันเร็วๆยังไงก็ Q แล้วก็ กดท่าที่เราแบบเราจำได้แล้วก็นึกนึกไปก่อนข้างหน้าเลยแบบ เดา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 อนาคตอะไรเงี้ยสมมติผมจะกดท่านี้ นะแบบมันก็แค่แบบเลื่อนเมาส์มา สมมติกด control อยู่ก็ นะสมมติจะกดท่านี้แต่มันจะกดไปไม่ได้นะต้องแบบ delay ไว้ประมาณนี้หน่อยสักหนึ่งวิกดกด Q แช่สักหนึ่งวิแล้วก็กดอ่ะประมาณนี้อ่ะสมมติจะกดท่า Baby Shark อ่ะแล้วก็หนึ่ง ประมาณนี้ เอ่อแล้วก็ถ้าจะกดบล็อกยังไงให้พลิ้วเหรออ่ะจะมาสอนแล้วกัน วิธีลงก็บอกเลยโดดลงมา <laughs> เขาเรียกว่าหน่วย ไอ้เดี๋ยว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  รู้สึกแปลกๆกับพี่แค่ว่ะ เอาเลย perfect block ไอ้ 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 perfect block อีกแล้วทุกคน ติด perfect block เฮ้ยแบบว่ามันจะตายกระบองมันจะ perfect block ง่ายหน่อย อืมถ้าแบบเล่นเล่นคนเก่งกระบองจริงเขาจะทำ perfect block ได้นะอืม เอ่อเราก็ต้องเล่นประมาณสองสามวันนะเล่นติดกันให้มันแบบเก็บคิวเยอะๆอ่ะตอนนี้ผมก็พันเก้าละ ก็เก็บคิวเยอะๆ ก็แนะนำนะถ้าจะให้เล่นเราให้เป็นเซิร์ฟสิงคโปร์ถ้าไม่ใช่เซิร์ฟสิงคโปร์ก็สุ่มหาเรื่อยๆถ้าไม่ได้สิงคโปร์เพื่อจะได้ง่ายต่อการฝึกนะ อ่าแล้วยังไงเล่นยังไงยังไงพิมพ์อุ้ยอุ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้งง <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้งงจริง <laughs> เอ่อ เราก็ต้องเล่นให้มันประมาณสามสามสี่วันถึงจะจำ map ได้แบบจำได้แบบจำได้ทุกตรงทุกมุมอะไรเงี้ย เอ่อจำได้ทุกทุกตรงทุกมุมอะไรอย่างงี้นะ นี่เราก็แบบ แต่เราต้องรู้ถึงเอ่อข้อมูลของดาบด้วยนะ แบบรู้ว่า skin นี้มันช้ามันอะไรยังไงนะอ่ากระบองก็จะ delay หน่อยเดี๋ยวลองนับนับกันว่ามันตีได้หนึ่งครั้งคือกี่วินะ หนึ่งสองอ่ะสองวิตีได้สองวิถึงจะตีได้ ประมาณหนึ่งจุดเจ็ดประมาณนั้น อ่าถ้าเป็นทวนก็น่าจะประมาณหนึ่งวินะ ถ้าเป็นทวนหรือเปล่า ไม่รู้ดิ อันอันนี้อาจจะแค่หนึ่งวิทวนน่าจะประมาณศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ดแต่ดาบน่าจะประมาณศูนย์จุดห้าอืม คิดว่าประมาณนั้น เพราะว่ามันไม่เพราะว่าผมน่าจะนับเร็วเกินนะอ่ะลองมานับแบบ หนึ่งเนี่ยมันแค่หนึ่งวิเองนะแต่ถ้าจะเป็นทวนนะเรามานับ เฮ้ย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 เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจโยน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 โอ้โหเตะแล้ว นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโดนสองฮิตไปดิอ่ะทวนก็จะ หนึ่งแต่แต่มันก็น่าจะเท่ากันไหมอะทวนทวนมันสึกฟันเร็วกว่านะอันอันนี้น่าจะแล้วแต่คน <laughs> แต่ให้ใช้ทวนเก็บคิวดีที่สุดพูดเลยใช้ทวนเก็บคิวดีที่สุด เอ่อถ้าจะเล่นให้พิวเทคนิคต่อไปก็คือเราต้อง คือเอาง่ายนะถ้าจะเล่นให้พิวอะยังไงก็ต้องจำแบบให้ได้ ก็คือต้องจำแบบให้ได้คือต้องจำแบบให้ได้เลยถ้าจำแบบไม่ได้มันก็จะเล่นยากหน่อยเพราะว่าบางทีเราไม่รู้จะไปทางไหนไงแบบสมมติไปทางตันอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็ อืมมันก็ไม่น่าเลยอะ อ่าผมจะจะไปสอนวิธีนะว่าวิธีขึ้นไปตรงนั้นมันจะยากหน่อยมันต้องฝึกอันนี้ก็เพิ่งเริ่มฝึกนะก็คือมันจะขึ้นไปทางนั้นเดี๋ยวเราหาก่อนรูไหนวะมีหลายรูเหลือเกินทำเนี่ย อ่ารูนี้อ่ะ สมมติ มาอย่าอย่านะอ่าสมมติเราเกิดตรงนี้นะเราอยากขึ้นไปลานประลองตรงนี้มันมันไปได้ทั้งสองลานประลองเลยให้เรากดชิปค้างไว้แล้วเราก็อย่ามานิดนึง ให้มันแบบให้มันอยู่แบบพอพอเป็นมุมนี้ไว้แล้วเราก็กดกระโดดขึ้นไป อ่ามันก็จะทำยากหน่อยแต่เราต้องฝึกเรื่อยๆนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าโดดมาทางนี้นะเออใช่โดดโดดมาทางขวานะ แล้วก็ เราก็โดดขึ้นไปให้ให้มันอยู่ตรงนี้ก่อนนะแล้วแล้วก็ถอยหลังนิดนึง อูแสงจ้าชิบหายเลยอ่ะแล้วเราก็อยู่ตรงนี้นะ มันมันจะร่วงอ่ะ อ่ะเราอยู่ตรงนี้ไว้นะแล้วก็กระโดดขึ้นมาปุ๊บนี่ไงได้แล้ว ยืนนิ่งเหรอน่าจะพิมพ์อยู่นะคิดว่าน่าจะพิมพ์หูหูหูเก็บสอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงนี่ไง นี่ไงล่ะแต่ถ้าจะเล่นพิวจริงๆเราควรซูม max scope ออกมานะให้มันตันเลยแบบให้มันซูมซูมไม่สุดอะคืออย่าอย่าซูมแบบนี้นะถ้าอย่าอย่าอย่าซูมแบบนี้เพราะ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 ถ้าซูมแบบนี้มันจะเกิดการเอ่อมันมันจะมองไม่เห็นศัตรูที่เรามารอบหน้านะครับ ถ้าแนะนำนะสำหรับ Perfect Block เด้ออืม ยืนนิ่งทำไมวะ มันจะชักดาบนะน่าจะชักไม่ทันเออ เอ่อ ก็น่าจะไม่มีแล้วมั้งถ้าเล่นในผิวมันก็แค่ต้องแบบอย่างแรกเลยนะถ้ามัน ของแบบสเปคดีหน่อยมันก็จะลื่นมันก็จะเล่นลื่นๆดีๆนะ ก็จะมีอย่างหนึ่งนะสมมุติเอ่อผมจะกระโดดนะกระโดดฟันของทวนนะอันนี้เป็นของทวน สมมตินะฟันฟันอ่ะมามาลงมาแล้วถ้าเรากระโดดปุ๊บ บางทีนะถ้าเราจังหวะดีหน่อยถ้าเราโดดฟันอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วเราเก็บดาบ อันนี้อันนี้จะเข้าใจยากหน่อยนะเพราะว่า ถ้าเรา ฟันปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติเราเก็บดาบนะเป็นแบบเหมือนใช้ระบบใหม่อะเราเก็บมาปุ๊บแล้วเรากดกระโดดฟันมันจะเป็นอย่างนี้ถ้ากดอีกรอบมันมันมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติเราเก็บแล้วเรากดกระโดด ฟันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราเก็บแล้วเราก็วิ่งจูวิ่งจูแล้วเราก็ฟันอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็จะประมาณนั้นแหละ อ่ะผมจะเอาชุดทองโอ้ชุดทอง มาดิมาดิมาดิอุ้ยฟูจิ ไม่ทั ว่ะอืม step นี้ใช้ได้ ดีสุดแล้ว step เนี้ย ไม่ก็สมมุติคนที่มี donate นะผมมันมันทำการหลอกฆ่าเลยทุกคน มาไปพิมพ์ต้องพิมพ์ไม่ไวนะแบบกดทับอ่ะเราต้องเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ว่า follow me follow me ปุ๊บพิมพ์พิมพ์มาแบบนี้ ไม่ก็แบบไม่ก็แบบเอ่อ follow me ใช่ไหม แล้วก็เอาเนี่ยคัดลอกไปเลยชึบแล้วก็พิมพ์ control V อะไรอย่างนี้อ่ะ control control V แล้วก็พิมพ์ วันนี้ผมจะ ping มาทุกคน เอาแล้วไง เดี๋ยวนะเน็ตกู ping วะวะ ไม่ได้ ping นะแล้วทำไมมันพิมพ์ไม่ได้อ่ะ อ้าวแชท lag น่าจะแชท lag นะเราพิมพ์ว่า follow me แชท lag เดี๋ยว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 ไม่ได้ ping แต่ คือมันทำการหลอกฆ่าคนได้สำหรับคนที่ donate นะ donate เท่านั้นต้อง donate เท่านั้นนะ ว่าเราจะหลอกฆ่าคนเราต้องรู้ได้นะว่าเขาใช้ดาบทองหรือใช้ดาบอะไรเราก็รอเข้ามาแล้วก็แบบดูด้วยว่าเขาตามมาไหม เราก็ดูอ่ะสมมติคนนี้แชทไปได้ไม่รู้พิมพ์ไม่ได้ อันนี้งงจริงอ่ะแล้วก็รอเข้ามาใช่ไหมแล้วพอเขาติดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เราเราก็เราก็เราก็หันมาอย่างนี้ แล้วเราก็หันมาอย่างนี้แล้วเราก็ฟันเขาจบสบายโคตรง่าย อ่าถ้าสมมติ donate นะแล้วเราอยากเป็นแก๊งใช่ไหมแล้วก็ ประตู donate ทำได้ไม่มีประตู donate ก็ทำได้เราก็ขึ้นมาบนนี้ได้อ่ะแต่ถ้าอยากขึ้นมาบนนี้นะเออมันจะมีจุดใหม่ตรงนี้แบบอยาก เอ เอฟ เค ไว้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็อยู่ประมาณแบบตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นเห็นไหมมันจะมีมุมตรงนี้อยู่เราอย่าตกนะแล้วก็โดดขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยมันมันจะโดดขึ้นไม่ได้นะผมจะลองทำให้ดูแล้วกัน โอ้ยมัน มันคูลากระโดดเนาะอ่าแล้วก็อยู่ไว้ประมาณตรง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 นี้แล้วก็ชึบโอ้โหกระโดดไม่ทันวะ ยากมันยากอ่ะโคตรยากเลยอ่ะมันมันก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าถ้าฟ้าฟุกนะถ้าฟุกก็คือได้เลย ยากจริงแต่แต่ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้เพราะว่ามันมีตรงนี้เห็นไหมตรงเมาส์เมาส์ผมแหละมันเป็นอย่างเงี้ยขึ้นได้ อ่าลองใหม่นะลอง ประมาณนี้ กดกระโดดไม่ทันไม่ทำแม่งละ <laughs> อ่าแล้วก็ตรงนี้นะทำยังไงถึงไม่ให้ร่วงลงไปนะง่ายๆเลยเราเดินวิ่งผ่านไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรตอนแรกๆถ้าเราแบบไม่วิ่งผ่านก็จะตกมันเป็นประมาณนี้แต่เราไม่ต้องกลัว ตีได้ไงวะเอ้ยตีได้เฉย อ่ะตรงนี้ ก็ น่าจะยังไม่บอกนะว่ามันขึ้นตรงนี้ได้ตรงนี้ขึ้นได้ แต่ถ้าจะให้ advance กว่านี้ก็โดดมาตรงนี้ชึบ แล้วก็ถ้าอยากดักฆ่าคนให้เรา ให้เราแบบนี้นะให้เราลงมาสมมติเราเห็นละว่าเขาอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมเราโดดลงมาเว้ยแต่เราห้ามให้เขาหันแต่แต่ถ้าสมมติเขาเห็นเราแล้วเราก็มาค่ะนี่ แล้วก็ นี่ไงล่ะเก็บสองเป็นไง ติดเพื่อมันติดบ่อยจังวะ เนี่ยมันติดโคตรบ่อยอะ ร้องไห้ อะไรกูมายุ่งอะกูยอมตายเลยเอาดิเอาดิ แต่ถ้าอ่ากระบองสู้ กระบองสู้สู้ชวนนะกระบองชนะถ้าเล่นถ้าเล่นกระบองเป็นกระบองชนะแน่นอนเพราะมันติด perfect block ง่ายมากอืมกระบองชนะแน่นอนถ้าแบบหนึ่งหนึ่งนะแต่ถ้าไม่หนึ่งหนึ่งกระบองจะแพ้เพราะว่ามันระยะมันสั้น ใช่ เอ่อ คลิปนี้ก็อัดมานานละ อืม แต่ก็ถ้าบั๊กก็ออกเกมเข้าใหม่ ออกเกมเข้าใหม่ ถ้าบั๊กมัน ถ้ามันกด E ไม่ได้นะ เอ่อ ก็จะรวมกันเลยแล้วกันสำหรับ เอ่อ เล่นให้พิวแล้วก็มาบอกเอาวิธีเอาดาบคาตานะทองอะไรอย่างนี้ แล้วก็บั๊กนั้นทำไม่ได้แล้ว เสียใจมาก บั๊กนั้นทำไม่ได้แล้ว โคตรเสียใจเลย แบบมัน มันไป มัน มัน มันวิ่งอ้อมไปแล้วเนี่ย ผม ผมหาวิธีอยู่นะ มันก็ทำไม่ได้นะ คือตายหลายรอบมากเซิร์ฟมีตายไปเก้าละ <laughs> เอาวิ่ง วิ่ง วิ่งยิวอยู่อะ มัน มันทำไม่ได้ เข้าใจไหมว่ามัน มันไม่มีให้ลงไปแล้ว แต่ แต่ว่ามันขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ น่าจะขึ้นได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่รู้ แต่มันน่าจะไปได้แหละ แต่มันก็ต้องหาวิธีอะ เนี่ยน่ะ คือมันลงไปเลย คือมันบล็อก barrier เขากั้นเป็นแบบนี้เลยไง อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เออก็ โอ้ โอ้ นี่ไง จะจัดแก้แค้นเขาว่ะ นี่ไงล่ะ เออ รับตบแม่งเลย อย่าทำนะ แบบนี้มัน เขาไม่เรียก toxic เออ มีเรื่องหนึ่งลืมบอกเลยว่า คำว่า toxic อ่ะ คือผม อันนี้ อัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดเองนะ คือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ บางคนอาจจะคิดไม่เหมือนผมนะ ก็คือ toxic ที่ผมหมายถึงในแบบนี้ก็คือคำว่า toxic ก็คือเราสแปม ก่อกวน พิมพ์ พิมพ์ก่อกวนแบบ เฮ้ย ไอ้นี่ไก่จังวะ แบบแล้วพิมพ์เรื่อยๆนะ พิมพ์ พิมพ์แค่ครั้งเดียวอะ ถ้า ถ้าไม่ใช่เพื่อนกันอะ พิมพ์แค่ครั้งเดียวมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสแปมพิมพ์ด่ากัน รัวๆ อันนั้น อัน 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 อันนั้นอะ มัน มัน มันได้เลยเว้ย คือมันว่า toxic แต่มันมีหลายคน อันนี้ อันนี้ความคิดผมนะ มันมีหลายคนที่บอกว่า เกมมันไม่นี่เลย ซามูไร ทำไมอยู่ดีๆก็มาฆ่ามั่วอะไรอย่างนี้นะ ผมคิดว่ามันก็ มันก็ มันก็ไม่ มันก็ไม่ผิดของเขานะ แต่ผม คิดว่ามันก็ฆ่ามั่วได้ แต่ถ้าแบบมันเป็นเซิร์ฟส่วนรวมไง เซิร์ฟส่วนรวมเราจะฆ่าใครก็ได้ มันไม่มีกฎเว้ย แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟส่วนตัวแบบเนี้ย private อะ เป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี อย่างเงี้ย เราก็บอกได้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเจ้าของเซิร์ฟเราก็บอกได้ว่า เอ็งอย่าฆ่า อย่าฆ่ามั่ว อย่าฆ่ามั่วอะไรอย่างงี้นะ เออ จริงๆ เซิร์ฟ วี ไอ พี มันไม่ควรฆ่ามั่วนะ เพราะว่าเซิร์ฟ วี ไอ พี อะ มันฆ่ากันแล้วมันไม่ได้ kill ไง แต่มันจะทำให้คนอื่นหัวร้อน เออ เซิร์ฟ วี ไอ พี จะแบบนี้ แต่เซิร์ฟเนี่ย ถ้ามันฆ่ามั่ว มันก็ มันก็ไม่ผิด เอ้ย เซิร์ฟเนี่ยฆ่ามั่วก็ไม่ผิด เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟส่วนรวม มันไม่มีใครสั่งได้ นอกจาก developer ที่เขาแบบพิมพ์กฎไว้ว่า ห้ามฆ่ามั่วนะ ห้ามฆ่าคนยืน เอ เอฟ เค นะ มันไม่ มันไม่ผิดเลย สมมติคนหนึ่ง เอ เอฟ เค อยู่ก็เข้าไปฟัน มันไม่ผิดอะไรเลย เขาเรียกว่า toxic ด้วยซ้ำ แต่ก่อนผมก็คิดว่า toxic ก็คือคำว่า หนึ่งหนึ่งกันอยู่เข้ามาเจมอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมคิดว่า toxic มันคืออย่างนี้ แต่ตอนนี้ผมเลิกคิดแล้ว เพราะว่าผมเล่นมานานแล้วผมรู้ว่า เกมมันเป็นเกมฟันกัน มันไม่ใช่เกมที่แบบต้องมาแบบเคารพกฎกันว่าแบบคนนี้ยืนนิ่งฆ่าไม่ได้นะ เขาก็ไม่ได้แปะชื่อบอกว่าฆ่าไม่ได้ เออ มันก็ฆ่าได้ แล้วก็ควร เอ เอฟ เค ก่อนออกเกมนะถ้าถ้าไม่อยากให้เขาได้ผลประโยชน์จากเรา แบบว่าแบบเขาถ้าถ้าไม่อยากให้เขาได้คิวจากเราได้ซูจากเราเออ ถามว่าแบบผมเป็นไงบ้างผมก็ถ้าถามถึงเรื่องแบบนะผมก็ทำคล้ายๆซูนี่แหละอืม ไอ้ตรงจุดเกิดก็อาจจะเหมือนกัน แต่ผมจะจุดเกิดมันจะไม่ได้เป็นทางเดินลงไปนะมันจะเป็นแบบก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแบบราบๆเลยเพราะว่า ผมแก้ไม่ได้จริงๆเวลามันมันไหลใช่ไหมมันไหลมันไหลอะตรงเนี้ยมันไหลมันไหลมันไหลลงมาอย่างนี้เลยแบบแบบปล่อยปล่อยปล่อยนิ่งแล้วมันก็ไหลลงไปเลยอันอันนี้ผมไม่รู้วิธีแก้อืมอันนี้ผมไม่รู้วิธีแก้จริงๆ ผมก็เลย ทำให้มันราบๆเลยแล้วกันส่วนแบบก็ในส่วนแบบก็มีลานประลองแน่นอนอืม ไม่ต้องพูดถึงถามว่าก๊อปไหมไม่ได้ก๊อปเพราะว่าทำโมเดลแบบเขาเหมือนไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือก็ไม่ได้จะก๊อปหรอกก็ลานประลองก็สีเทาๆมากันนี่แหละ ก็ถามว่า setting ก็เหมือนเดิมนะผมก็ไม่ปรับอะไรมาก hitbox ก็แล้วแต่อารมณ์ถ้าเปิดมันก็จะ lag นะถ้าเปิด เอฟ พี เอส มันจะตกถ้าฟันปุ๊บ เอฟ พี เอส มันจะตกสังเกตนะอืมเหลือสามสิบประมาณนั้น อ่าผมปิดดีกว่า อ่าเราปิดแล้วอืมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ได้เลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คอยลงคลิปนะส่วนใหญ่จะไลฟ์มากกว่าเป็นสตรีมเมอร์ไปแล้วตอนนี้ค่ะ เออก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ